สามราศีเฮงยืนหนึ่งดาวพุธย้าย พลิกร้ายกลายเป็นดี ดาวพุธย้าย ยี่สิบสาม ตุลาคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด โคจรเคลื่อนย้ายจากราศีหนึ่งไปยังอีกราศีหนึ่ง ส่งผลกระทบต่อทั้งดวงเมืองและดวงชะตาของแต่ละบุคคล ทำให้นักพยากรณ์ดังอย่างอาจารย์คฑาชินบัญชร ได้ออกมาทำนายดวงสามราศีเฮงยืนหนึ่ง รับดาวพุธย้ายก้าวหน้า พลิกร้ายกลายเป็นดี พูดอะไรเป็นเงินเป็นทอง ซึ่งได้แก่ หนึ่ง ราศีสิงห์ เด่นเรื่องการลงทุนอสังหาริมทรัพย์ พูดอะไรเป็นเงินเป็นทอง ความรักจะพบคู่จากการเดินทาง สอง ราศีมีน งานประจำก้าวหน้าด้านวิชาการเด่น การสอบการแข่งขันสำเร็จ ผู้ใหญ่ส่งเสริมสนับสนุน และ สาม ราศีพฤษภ ใครที่ท้อแท้ชีวิตยังไม่รุ่ง ดวงดาวสมพลังให้เกิดความมั่นคง พลิกร้ายกลายเป็นดี มีแต่ความสุขสวัสดีค่ะ นอกจากนี้อาจารย์คฑายังแนะเคล็ดลับเสริมดวง ทำบุญช่วยเหลือคนพิการคนยากไร้ สวดคาถามงกุฎพระพุทธเจ้าเก้าจบค่ะ